ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบหก สามพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บทที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบหก ประเทศตะวันตกที่เชื่อในการแพทย์แผนปัจจุบัน สำหรับยาแผนตะวันออกเกือบทั้งหมดล้วนนำมาซึ่งความสงสัยและการต่อต้านโดยธรรมชาติ และบรรดาขุนนางชาวตะวันตกเหล่านี้ยังได้เพลิดเพลินกับคุณประโยชน์จากยาแผนปัจจุบันตะวันตก แพทย์ของพวกเขาเป็นบุคคลชั้นนำเกือบทั้งหมดในสาขาการแพทย์ตะวันตกยาตัวใหม่ล่าสุดดีที่สุดและแพงที่สุดในโลกตะวันตก โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาจะได้รับอภิสิทธิ์เป็นอันดับแรก เป็นเพราะได้รับประโยชน์จากความเป็นอภิสิทธิชน ดังนั้นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการแพทย์แผนตะวันตกของพวกเขาจึงลึกซึ้งและชัดเจนมาก ทันทีที่ได้ยินราชินีพูดกับปากของเธอว่า ยาวิเศษจากประเทศตะวันออกเพียงหนึ่งในสี่ส่วนของยาก็สามารถทำให้เธอฟื้นคืนชีพได้ และแม้แต่หมอก็ยังบอกว่าเธอสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกอย่างน้อยห้าปี ความคิดแรกของทุกคนคือมันไร้สาระมากและพวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลย แต่เมื่อเห็นราชินีที่มีสุขภาพแข็งแรงยืนอยู่ทางด้านหน้าของตนเอง ทุกคนก็ตั้งคำถามกับตัวเองภายในใจ หรือว่า ยาวิเศษจากทิศตะวันออกนี้จะมีมนต์ขลังจริงๆหลังจากที่ราชินีแห่งยุโรปเหนือป่วยหนักพวกเขาล้วนเข้าใจเกี่ยวกับสภาพการเฉพาะของราชินีผ่านช่องทางของตนเอง และทุกคนต่างก็ทราบดีว่าอาการป่วยของราชินีนั้นสิ้นหวังและเป็นไปไม่ได้ที่จะผ่านอุปสรรคนี้ภายใต้การรักษาของแพทย์แผนตะวันตกแต่ตอนนี้องค์ราชินียืนอยู่ตรงนี้อย่างมีสุขภาพแข็งแรง ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดว่าเธอไม่ได้โกหก ดยุคฟิลิปถามด้วยความสงสัยมาก ฝ่าบาทหม่อมฉันอยากทราบว่ายาเม็ดฟื้นฟูที่พระองค์เพิ่งจะกล่าวถึงนี้เป็นยาที่ใช้รักษาโรคชนิดใด องค์ราชินีตรัสอย่างเคร่งขรึมว่า ฟิลิปยาฟื้นฟูเป็นยาวิเศษและเนื่องจากมันเป็นยาวิเศษแน่นอนว่าโรคใดๆก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ เช่นเดียวกับที่พระคัมภีร์กล่าวเอาไว้ว่า น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์สามารถชำระล้างความชั่วทั้งหมดได้ ดยุคฟิลิปกล่าวอย่างเขินอายแต่ แต่ตรรกะนี้ไม่เป็นวิทยาศาสตร์เราทุกคนต่างทราบดีในการแพทย์แผนปัจจุบันนี้ยาส่วนใหญ่เป็นยาเฉพาะทางในการรักษาโรคเฉพาะ แน่นอนว่ามียาไม่กี่ชนิดที่สามารถรักษาโรคต่างๆได้มากมายเช่นเดียวกับแอสไพรินที่เรียกว่ายาครอบจักรวาล แต่ถึงแม้จะเป็นแอสไพรินก็เป็นไปไม่ได้ที่จะรักษาโรคได้ทั้งหมด คำพูดของดยุคฟิลิปกระตุ้นความเห็นชอบของคนอื่นๆ เพราะในความรู้ความเข้าใจโดยธรรมชาติของพวกเขาเป็นไปไม่ได้ที่จะมียาชนิดใดที่สามารถรักษาทุกโรคได้ โดยทั่วไปแล้ว ผู้ที่สามารถพูดเรื่องแบบนี้ได้อาจเป็นพวกงี่เง่าหรือไม่ก็คนโกหก เมื่อเผชิญกับข้อสงสัยของดยุคฟิลิป ราชินียิ้มเล็กน้อยและพูดเบาๆว่า ฟิลิปฉันรู้ว่าคุณเชื่อในวิทยาศาสตร์และการแพทย์แผนปัจจุบัน ฉันก็เคยเป็นเหมือนกับคุณไม่ใช่หรือ ว่าแล้วองค์ราชินีก็ถอนหายใจแล้วตรัสด้วยอารมณ์ว่า คุณรู้ไหมว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหนระหว่างป่วยหนักทุกคนคิดว่าฉันหมดสติและอยู่ในอาการโคม่าอย่างสมบูรณ์ แม้แต่ทีมแพทย์ที่ดีที่สุดของราชวงศ์เราก็ให้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันหลังจากทดสอบด้วยอุปกรณ์ที่ดีที่สุดแต่คุณรู้ไหม ฉันไม่ได้อยู่ในอาการโคม่าเลย ทุกคนยิ่งตกใจมากขึ้นเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ดยุคฟิลิปตกตะลึงครู่ต่อมาเขาถามด้วยความตกใจว่า คุณ คุณไม่อยู่ในอาการโคม่าหรือ แต่ข้อความที่เราได้รับคือคุณอยู่ในอาการโคม่าขั้นรุนแรงมาหลายวันแล้ว ดังนั้น ขอประทานอภัยฝ่าบาทหม่อมฉันไม่เข้าใจสิ่งที่พระองค์หมายถึง องค์ราชินีตรัสอย่างจริงจังว่า ให้มันได้อย่างนี้สิโลกภายนอกคิดว่าฉันอยู่ในอาการโคม่า เพราะร่างกายของฉันไม่ตอบสนองอีกต่อไป แต่ในความเป็นจริงร่างกายของฉันอยู่นอกเหนือการควบคุมของสติฉันอย่างสิ้นเชิง สติของฉันยังคงทำงานตามปกติในสมองของฉัน ฉันสามารถคิดได้สามารถจดจำและยังสามารถได้ยินเสียงรอบข้าง แต่ราวกับถูกปีศาจผนึกเอาไว้ฉันไม่สามารถควบคุมส่วนใดของร่างกายได้ แม้กระทั่งความสามารถในการลืมตา ฉันยังทำไม่ได้เลย เมื่อพูดถึงตรงนี้องค์ราชินีก็พูดด้วยท่าทีที่หวาดกลัวว่า ความรู้สึกนั้นทำให้คนหมดหนทางและเจ็บปวดยิ่งกว่าอยู่ในนรก เมื่อคนรอบข้างได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัว บทที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด พวกเขายังคิดว่าตัวเองอาจเจ็บป่วยในอนาคตอาจจะป่วยหนักหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ แต่พวกเขาไม่เคยคิดว่าผู้คนจะประสบกับความเหงาและความเจ็บปวดเช่นนี้ก่อนตาย มันจะไม่กลายเป็นคนที่เหงาที่สุดในโลกหรอกหรือ ในเวลานี้องค์ราชินีตรัสด้วยอารมณ์ว่า การแพทย์ตะวันตกที่พวกคุณเชื่อมานานหลายปี ก็เหมือนกับฉันที่เชื่อในการแพทย์แผนตะวันตกมานานหลายปีเช่นเดียวกัน ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ปรากฏว่าฉันไม่สามารถตัดสินชะตากรรมของตัวเองในขณะนั้นได้ ดังนั้นคุณยังคิดว่าการแพทย์ตะวันตกดีที่สุดและก้าวหน้าที่สุดอีกหรือไม่ การแสดงออกของทุกคนตกตะลึงและพูดไม่ออก ดยุคฟิลิปก็ตื่นตระหนกกล่าวด้วยความคิดที่น่าสะพรึงกลัวกล่าวถึงกรณีนี้ผู้ที่มีสภาพผักที่เราคิดว่าสมองตายแล้วมีโอกาสสูงที่พวกเขาจะอยู่ในสภาพนี้ด้วย เป็นไปได้มากที่จิตสำนึกของพวกเขาจะยังมีชีวิตอยู่ตลอดเวลาและอาศัยอยู่ในร่างกายอย่างโดดเดี่ยวเป็นเวลาหลายปีหลังจากนั้น หรืออาจจะมากกว่าสิบปีด้วยซ้ำ ใช่ องค์ราชินีพยักหน้าและกล่าวว่า ฉันไม่เคยคิดถึงระดับนี้มาก่อน แต่หลังจากที่ฉันมีประสบการณ์มาแล้ว ความเห็นของฉันก็เหมือนกับคุณ พูดแล้วองค์ราชินีก็พูดอีกครั้ง แต่เมื่อฉันอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังแบบนั้นและได้ยินความจริงที่ว่าหลานสาวอีกคนของฉัน โอลิเวียร่วมมือกับคนอื่นๆเพื่อฆ่าฉัน ในตอนนั้นเองที่ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้ป่วยหนักเลย แต่ถูกวางยาพิษ นอกจากนี้ยังไม่มีวิธีรักษาและไม่มีใครรู้จักพิษ ถ้าไม่ใช่เพราะเฮเลนาหลานสาวที่แสนดีของฉันนำยาวิเศษกลับมาจากฮัวเซียด้วยความยากลำบากเพื่อช่วยฉัน ฉันอาจจะยังคงถูกขังอยู่ในร่างกายของตัวเองเพื่อรอการมาถึงครั้งสุดท้ายของความตาย เมื่อได้ยินเช่นนี้หลายคนก็เชื่อในพระดำรัสขององค์ราชินี เพราะเมื่อสามวันก่อนฉันได้ประกาศให้สาธารณชนทราบประกาศดังกล่าวระบุว่าโอลิเวีย อีเลียต ถูกราชวงศ์ตัดสินว่ามีความผิดฐานสมคบคิดกับคู่หมั้นชาวเยอรมันของเธอ วิลเลียม รอธส์ไชลด์และครอบครัวในข้อหาสมรู้ร่วมคิดสังหารสมเด็จพระราชินี ในเวลาเดียวกันราชวงศ์ยังประกาศว่าโอลิเวีย อีเลียต ถูกตัดสิทธิ์จากการสืบทอดราชบัลลังก์อย่างเป็นทางการและขณะเดียวกันก็ให้สิทธิ์ในการรับมรดกแก่เฮเลนา อีเลียต ในตอนแรกทุกคนไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมความเจ็บป่วยที่ร้ายแรงขององค์ราชินีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของโอลิเวีย และก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆจึงมอบบัลลังก์ให้กับเฮเลนา ผู้ซึ่งถูกลิดรอนสิทธิ์ในมรดกไปนานแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็รวบรวมมันทั้งหมดเข้าด้วยกัน ที่ราชินีป่วยหนักแท้จริงแล้วเธอตกเป็นเหยื่อของโอลิเวีย และเหตุผลที่เฮเลนาสามารถทวงสิทธิ์ในการรับมรดกกลับคืนมาได้นั้นเป็นเพราะการรับใช้อันมีค่าของเธอ ในเวลานี้องค์ราชินีตรัสต่อไปว่า เหตุใดฉันจึงเชื่อมั่นในยาวิเศษแผนตะวันออกนี้ นั่นเป็นเพราะว่าทันทีที่ฉันกินยา สติก็ฟื้นการควบคุมร่างกายในทันที และผลข้างเคียงที่เป็นพิษอันเกิดจากการได้รับพิษในระยะยาวเหล่านั้น สามารถกำจัดได้ในทันที สำหรับฉันในขณะนั้นมันเหมือนกับการหลุดพ้นจากนรกขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อพูดถึงตรงนี้องค์ราชินีมองดู ดยุคฟิลิปด้วยสีหน้าทื่อๆและถามเขาอีกครั้งว่า ฟิลิปหลังจากที่ฟังฉันพูดเรื่องเหล่านี้แล้ว คุณยังคงเชื่อในการแพทย์แผนตะวันตกหรือไม่ ดยุคฟิลิปพูดอย่างว่างเปล่า ฉัน ฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง แม้ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะสงสัยท่าน แต่ฉันยังคงรู้สึกว่าทั้งหมดนี้มันแปลกจริงๆ ฉันยังยอมรับไม่ได้ องค์ราชินียิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ไม่เป็นไรปาฏิหาริย์แบบนี้ก็เหมือนกับเรื่องอัศจรรย์ แท้จริงแล้วผู้ที่ได้เห็นมันเท่านั้นจึงจะสามารถเชื่อได้ เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้ว องค์ราชินีก็ยิ้มอย่างเต็มเปี่ยมและกล่าวด้วยสีหน้ายินดีว่า บางทีนี่อาจหมายความว่าข้าพเจ้าเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้ามากกว่าท่าน พระเยซูเคยตรัสว่าเฉพาะผู้ที่เชื่อเท่านั้นที่สามารถเห็นการอัศจรรย์ได้ ในเวลานี้สมาชิกราชวงศ์ชราผู้หนึ่งโพล่งออกมาด้วยความตื่นเต้นว่า ฝ่าบาทถ้าเป็นความจริงอย่างที่พระองค์ทรงตรัสว่าในโลกนี้มียาวิเศษแบบแผนตะวันออกที่อัศจรรย์เช่นนี้ หม่อมฉันบังอาจขอร้องพระองค์ ขอประทานยาให้หม่อมฉันสักหนึ่งในสี่ส่วนได้หรือไม่ หรือจะขายให้หม่อมฉันก็ยินดีภรรยาสุดที่รักของหม่อมฉันป่วยหนักหมอบอกว่าเธอมีเวลาเพียงครึ่งปีเท่านั้น องค์ราชินีส่ายหัวและกล่าวขอโทษ ฉันขอโทษมาเวิลเฮเลน่านำยาเม็ดฟื้นฟูกลับมาเพียงหนึ่งในสี่ส่วนเท่านั้น แม้ว่าฉันอยากจะช่วยคุณจริงๆ แต่ฉันก็ไม่มีความสามารถ